สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามทุ่มเศษๆนะครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้มาตอบคำถามมีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถาม ถามว่าผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลงทะเบียน รับสิทธิ์เงินหมื่นด้วยแอปทางรัฐ จะได้เงินหมื่นหรือไม่ อันนี้หลายคนถามมา คำตอบครับ เงินหมื่นที่เขากำลังจะแจกอยู่ขณะนี้นะครับที่รัฐบาลเขากำลังจะแจกอยู่ขณะนี้นี่ เขาเรียกว่าเงินหมื่นเฟสสองเขาจะให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ข่าวอย่างไม่เป็นทางการก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าจะให้ตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐประมาณ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมและถ้าตรวจผลการลงทะเบียนว่าปรากฏว่าได้รับสิทธิ์ก็จะได้รับการโอนเงินไม่เกิน ยี่สิบเก้า มกราคม อันนี้ก็โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักอันนี้เขาเรียกว่าเงินหมื่นเฟสสองเขาจะให้เฉพาะผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้และตรวจผลแล้ว ได้รับสิทธิ์ด้วยนะครับ ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ด้วยจึงจะได้ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ผู้สูงอายุถามมาว่ากรณีไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้เลย จะได้เงินหมื่นหรือไม่คำตอบก็คือ เฟสสองนี้จะยังไม่ได้เงินหมื่นกับเขานะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ แล้วทีนี้จะได้ไหม ถ้าไม่ได้เฟสสองเฟสต่อไปจะได้ไหม อันนี้ก็ต้องรอรัฐบาลครับ ซึ่งไม่ทราบว่ารัฐบาลจะให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ก็คือกลุ่มไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับ หรือคนอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีคืออายุ สิบหก ปีขึ้นไปถึง ห้าสิบเก้านะ ก็มีคนยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเช่นกันนะแล้วก็มีผู้สูงอายุหลายท่านที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเช่นกันนี่แหละครับกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐนี่แหละ รัฐบาลเคยพูดเอาไว้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวมาเรื่อยๆว่า จะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนที่ธนาคารธกส ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำนองนี้ นะครับ ก็รัฐบาลเคยพูดไว้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนทีนี้ ก็ยังไม่ทราบว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่เขายังไม่ได้กำหนดวันเดือนปีที่จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ซึ่ง อ้าวกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐก็ต้องรอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วพอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ตามข่าวก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลเคยพูดก็คือเมื่อลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนก็จะมีการตรวจผลการลงทะเบียนเหมือนกันนี่แหละว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์คนได้รับสิทธิ์ก็จะได้เงินหมื่น โดยใช้เงินผ่านบัตรประชาชน น่าจะได้เป็นเงินดิจิทัลนะครับ อ้าวนี่คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐสรุปเงินหมื่นเฟสสองที่เขาจะแจกภายในไม่เกินยี่สิบเก้ามกราคมนี้ไม่ได้พร้อมกันกับเขา แต่ในอนาคตรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน ขอให้รอลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนต่อไป ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะเปิดเมื่อไหร่ อันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับผู้สูงอายุที่ไม่ได้ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐก็เป็นแบบนี้ครับ ก็มาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านที่ถามมาครับสำหรับคลิปนี้ก็แจ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ